กับผมนายจิตติพจน์ วิริยะโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับท่านประธานครับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะประชุมลับหรือไม่ต้องทำตามข้อบังคับข้อที่สิบแปดซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าหากว่ามีสมาชิกในที่นี้ ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่นะครับถ้าหากว่าเห็นว่าขอให้การประชุมเป็นการประชุมลับก็ให้เป็นการประชุมลับครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการลงมติแต่เป็นการที่ ถ้าหากว่ามีสมาชิกจำนวนหนึ่งในสี่ขึ้นไปนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งในสี่ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนเห็นว่าควรจะเป็นประชุมลับก็เป็นประชุมลับครับ คือในส่วนตัวของผมนะครับผมเห็นว่า ถ้ามีการประชุมลับเนี่ยจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าในการเจรจาระหว่างประเทศเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีการเปิดเผยข้อดีข้อเสียข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบหรือเจตจำนงของเราว่าเราอยากจะทำยังไงในการเจรจานั้นเราอาจจะเสียเปรียบคู่เจรจาได้การเจรจาที่เป็นการการพูดคุยการอภิปราย ถ้าหากว่าเป็นการอภิปรายโดยเป็นการลับเนี่ยมันจะทำให้พวกเราได้พูดได้เต็มที่กว่านะครับแล้วก็จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบต่างประเทศในการเจรจาด้วยครับก็ขออนุญาตขอ เสียงเพื่อนสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสามเสียงเพื่อให้เป็นการประชุมลับตามข้อบังคับการประชุมข้อที่สิบแปดครับ